นี้ประตูเข้าห้องเข้ามามีข้างบน เนี่ยยาวมาถึงนี่ ฝั่งนี้ ไล่มา กำแพงข้างบน เป็นรอยมาถึงหลังกระจก มาถึงประตูเปิดอ้าไว้ แล้วก็เสาข้างซ้าย ข้างขวาปกติดี อ๋อข้างขวา เสาคือข้างขวาเสานี้ คือ แกงนิดหน่อย แล้วก็มาที่ ฝั่งนี้ทางเข้าห้องนอนหนึ่ง ทางเข้าห้องนอนสอง มีรอย มีห้องนอนหนึ่งก็คือมีผนัง นี้ แล้วก็ น่าจะมีตรงนี้ค่ะร่องระหว่าง ของฝ้ากับเพดาน แล้วก็เสานี้ เสาเดียวกับ ห้องนอนเมื่อกี้ ผนังหัวเตียงดูเรียบร้อยดีแล้วก็ มีกระเบื้องหล่นที่ห้องน้ำ
กระเบื้องนี่ต้องเปลี่ยนอันนี้ ต้องเปลี่ยนอันนี้ ต้องเปลี่ยนอันนี้
ต้องขอ
แล้วก็อันนี้แตกนี่
กระเบื้องนี้มีรอยแตก
อ่า
กับ นี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่เป็น ก็พวกยาแนวทุกมุมขอบทุกมุมจะมียาแนวกอง
เนี่ยแล้วก็เนี่ยกระเบื้องหัวเนี่ย อันเนี้ย อันนี้แตกแต่อันนี้จริงๆเสียงฟังดูโอเค แต่เนี้ย
ทุกมุมจะมียาแนว กองอยู่ ห้องนอนสองก็
อยู่มุมนู้น
มี
กับหลังประตู
นี้ มีข้อบนฝ้านิดหน่อย ตรงนี้มีรอย หลังประตูไหนอะ พี่วินอันนี้หลังประตู
เนี่ยประตูฝั่ง
นี่ แล้วก็มุมนี้ หลังนี้เรียบร้อยดีค่ะ